SCP เก้าห้าเจ็ด เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ ความสูงประมาณ สอง เมตร น้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ลักษณะภายนอกโดยทั่วไป เหมือนกับผู้ชายที่รูปร่างผอมสูง ร่างกายเหี่ยวแห้ง เห็นกระดูกปูดโปนใบหน้าตอบ ตาโปนและปากฉีกกว้าง สีผิวของมันซีดเซียว เหมือนคนเป็นโรคขาดสารอาหาร สภาพไม่ต่างอะไรกับศพเดินได้ สิ่งที่เป็นจุดสังเกตและเห็นได้ชัดที่สุดก็คือ ส่วนที่เป็นหน้าอกและช่วงท้องของมัน มันถูกแหวกออกเป็นช่องโพรงขนาดใหญ่ และแสดงให้เห็นว่าข้างในร่างกายของมัน ปราศจากอวัยวะใดๆอยู่ภายในนั้น ปีศาจตนนี้ปัจจุบันอาศัยอยู่ในรัฐเคนตักกี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา รูปร่างของมันก็ว่าแปลกประหลาดแล้ว แต่พฤติกรรมของมันแปลกประหลาดยิ่งกว่า มันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ โดยไม่ต้องกินอาหาร และไม่ต้องหลับต้องนอน แม้ว่ารูปร่างของมันจะผอมแห้ง เหมือนคนไร้เรี่ยวแรง แต่มันกลับมีความแข็งแกร่ง และมีพละกำลังมหาศาล มันสามารถพูดและสื่อสารด้วยภาษามนุษย์ได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ในบางครั้งจะสังเกตเห็นมันพูดภาษาอื่น ที่ไม่ทราบว่าเป็นภาษาของประเทศใดในโลก มันปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือหรือตอบคำถามใดๆกับเจ้าหน้าที่ของสถาบัน การพยายามสัมภาษณ์และขู่บังคับ เพื่อสืบหาต้นกำเนิดของมันล้มเหลวทุกครั้ง แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะใช้วิธีการใดๆ หรือรุนแรงแค่ไหน มันก็ไม่ยอมเปิดเผยว่ามันเป็นใคร และมีวัตถุประสงค์อะไร มันไม่หวาดกลัว หรือรู้สึกเจ็บปวดใดๆ ร่างกายของมันแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ SCP เก้าห้าเจ็ด เป็นตัวอันตรายที่กักกันได้ยาก จึงถูกจัดให้อยู่ในระดับคีเทอร์ และเนื่องจากมันไม่ยอมเปิดเผยว่ามันเป็นใครมาจากไหน สถาบัน SCP จึงยอมปล่อยให้มันอยู่อาศัยในเมืองตามปกติ เพื่อเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของมัน โดยสถาบัน SCP ได้ทำการอพยพผู้คนและกันไม่ให้ประชาชนอยู่อาศัยในละแวกใกล้เคียง และย้ายเอานักโทษคลาสดีเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านแทน และติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อบันทึกวิดีโอรวมถึงติดตั้งเครื่องดักฟังเอาไว้ เพราะว่า SCP เก้าห้าเจ็ด มักจะตระเวนไปเสาะหาบ้านที่มีมนุษย์อาศัยอยู่เพียงคนเดียวเสมอ เมื่อมันพบบ้านเป้าหมาย มันก็จะใช้กำลังจับคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ยัดเข้าไปในช่องอกและท้องที่แหวกออกเป็นโพรง โดยคนที่ถูกจับใส่ไปในร่างของมันนั้น ยังมีชีวิตอยู่ และจะถูกขังให้อยู่ในตัวของมันอย่างน้อยสี่ชั่วโมง และเมื่อถึงเวลามันก็จะปล่อยให้คนคนนั้นคืนกลับออกมาจากตัวของมัน สถาบัน SCP กำหนดรหัสให้เรียกคนที่ถูกมันจับยัดใส่ในตัวนั้นเป็น SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง หากมนุษย์คนใดเสียชีวิต เพราะไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวด และความทรมานจากการกระทำของมันได้ SCP เก้าห้าเจ็ด ก็จะเปลี่ยนไปสำรวจหาบ้านหลังใหม่ ที่มีมนุษย์อาศัยอยู่เพียงคนเดียวต่อไปเรื่อยๆ หาก SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง คนใดรอดชีวิตออกมาจากตัวของ SCP เก้าห้าเจ็ด ได้ ก็จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันภายในบ้านหลังนั้นต่อไปเรื่อยๆ แต่บุคคลคนนั้นจะไม่เป็นคนปกติเหมือนเดิมอีกต่อไป SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง ที่รอดชีวิตจะกลายเป็นคนตาบอดทั้งสองข้าง และมีอาการความจำเสื่อม จำเรื่องราวเดิมของตนเองไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว โดยจะถูกล้างสมองให้เชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นคนตาบอดมาแต่เกิด และมีความรู้เรื่องอักษรเบล หรืออักษรสำหรับคนตาบอดขึ้นมาเองได้อย่างน่าประหลาด อีกทั้งจะเชื่ออย่างสนิทใจว่าตนเองนั้นอาศัยอยู่ร่วมบ้านกับ SCP เก้าห้าเจ็ด มานานแล้ว ในฐานะสมาชิกครอบครัวตัวเองคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นญาติเพื่อนสนิท หรือคู่ชีวิตที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันอย่างมาก SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง จะถูกทำให้เชื่อว่า SCP เก้าห้าเจ็ด ที่อาศัยอยู่ด้วยกันนั้น มีอาการบาดเจ็บจากเหตุไฟไหม้อย่างรุนแรง จนทำให้ร่างกายไหม้เกรียม จึงไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป เนื่องจาก SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง ตาบอดสนิท จึงไม่ได้เห็นรูปร่างอันน่าเกลียดน่ากลัวนั้น ทำให้ไม่ได้เกิดความสงสัย และใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังนั้นอย่างเป็นปกติ และในทุกๆเดือน SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง จะเดินทางออกจากบ้านหลังนั้น เพื่อไปแสวงหาแหล่งที่มีผู้คนตามชุมชนต่างๆ จากนั้นก็จะแกล้งทำเป็น ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะว่าตาบอด อย่างเช่น แกล้งสะดุดล้ม หรือหลงทาง เพื่อหลอกให้คนสงสารเข้ามาช่วยเหลือและพาเขากลับบ้าน ซึ่งความจริงแล้วคนคนนั้นก็คือเหยื่อที่เขาจะพากลับบ้านเพื่อเอามาให้ SCP เก้าห้าเจ็ด สังหารนั่นเอง เมื่อล่อลวงมนุษย์ผู้ใจดีแต่เคราะห์ร้ายเข้ามาในบ้านได้สำเร็จ SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง ก็จะล็อกประตูขังเหยื่อเอาไว้ในบ้าน แล้วก็จะตะโกนเรียก SCP เก้าห้าเจ็ด ให้ออกมา เมื่อ SCP เก้าห้าเจ็ด ออกมาแล้ว SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง ก็จะเดินไปที่ห้องอาหารและนั่งรอที่โต๊ะ เพื่อให้ SCP เก้าห้าเจ็ด จัดการกับเหยื่อ ในช่วงเวลานี้เหยื่อจะถูก SCP เก้าห้าเจ็ด จับตัว ทำให้ไม่สามารถดิ้นหลุดได้ และมันจะก่อควันสีดำคลุมเป็นม่านบาเรีย ทรงกลมล้อมรอบตัวมันและเหยื่อเอาไว้ จากนั้นมันก็จะทำบางสิ่งบางอย่างกับร่างของเหยื่อภายในม่านดำนั้น โดยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมง ม่านนั้นจะยังคงอยู่ในสภาพนั้นไม่สามารถเจาะทะลุเข้าไปได้ และไม่ทราบว่ามันประกอบด้วยสสารชนิดใด เมื่อเวลาผ่านไปกลุ่มดำนั้นก็จะจางลง และจะพบว่าร่างกายของเหยื่อที่ถูกล่อลวงมานั้น ถูกแปลสภาพให้ผิดประหลาดไปกว่ามนุษย์ปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอวัยวะต่างๆจะถูกทำให้กลายเป็นก้อนเนื้อ และกลายเป็นชิ้นส่วนที่ไม่พบในมนุษย์ปกติ ยกตัวอย่างเช่น มีชิ้นส่วนต่างๆ ประหลาดๆงอกเพิ่มขึ้น ผิวหนังกลายเป็นเกล็ดของสัตว์เลื้อยคลาน อวัยวะบางส่วนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนมนุษย์ปกติ และหลังจากนั้น SCP เก้าห้าเจ็ด ก็จะนำเนื้อและอวัยวะส่วนนี้ไปประกอบอาหาร แล้วนำมาให้ SCP เก้าห้าเจ็ด หนึ่ง กิน ส่วนอวัยวะที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะถูกนำไปเผาทิ้ง แต่อย่างไรก็ตามในวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันหก ได้มีการบันทึกเหตุการณ์ที่แตกต่างออกไป จากพฤติกรรมเดิมๆของ SCP เก้าห้าเจ็ด โดยมันจะทำการล่อลวงมนุษย์เข้ามาในบ้านเหมือนอย่างเช่นเคย แต่ในคราวนี้มันได้สร้างม่านควันแบบใสขึ้นมาครอบตัวมันและมนุษย์ผู้เป็นเหยื่อเอาไว้ ไม่ดำทึบเหมือนทุกครั้ง ทำให้พอที่จะมองเห็นภายในได้ ภาพในนั้นมองเห็นกลุ่มของ SCP เก้าห้าเจ็ด หลายตัว ล้อมรอบเหยื่อเอาไว้ตรงกลาง และมีวัตถุทรงกรวย ซึ่งไม่สามารถระบุแน่ชัดว่าคืออะไร ครอบไว้อีกชั้นหนึ่ง มันได้ลงมือกระทำบางสิ่งบางอย่างกับเหยื่อและวัตถุนั้น เป็นเวลานานถึง ห้า ชั่วโมง จากนั้นศพของมนุษย์จะถูกนำออกจากวัตถุทรงกรวย และถูกแยกชิ้นส่วนออกจนเหลือแต่เศษซากกองอวัยวะเท่านั้น วันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันแปด เจ้าหน้าที่สถาบัน SCP สามารถถอดเสียงจากเครื่องดักฟังภายในบ้าน โดยมีเสียงบันทึกการสนทนาระหว่าง SCP เก้าห้าเจ็ด กับคู่สนทนาที่ไม่ทราบว่าเป็นใคร แต่คาดว่าน่าจะเป็นพรรคพวกเดียวกัน ซึ่งสื่อสารด้วยภาษาของพวกมันเอง ผลของการถอดรหัสแปลภาษาพบว่า SCP เก้าห้าเจ็ด ที่ปรากฏตัวอยู่ณตอนนี้ เป็นเพียงแค่คนที่ทำหน้าที่หาเหยื่อมาให้กลุ่มของพวกมัน ทำการทดลองบางสิ่งบางอย่างกับร่างกายของมนุษย์เท่านั้น และพวกมันพยายามเร่งรัดให้ SCP เก้าห้าเจ็ด หาเหยื่อมาให้พวกมันทำการทดลองสุดสยองนี้เพิ่มขึ้นไปอีก เพื่อที่จะทำให้แผนการใหญ่ของพวกมันที่หวังเอาไว้สำเร็จตามเป้าหมาย ซึ่งนั่นก็น่าจะหมายถึงความหายนะของมนุษยชาตินั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP เก้าห้าเจ็ด เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย